จะไปอุ้มมัน
โอ้ย ไปสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาหยัง
มาเบิ่งควายน้อย
มาตั้งชื่อให้ควายน้อย
แม่น
ไปเพื่อน
สวัสดีค่ะ
มาทำไมวันนี้
มาตั้งชื่อค่ะ
สวัสดีพ่อพี่น้องมื้อนี้สิมา ตั้งชื่อให้สมาชิกใหม่ น้อง ออกมื้อคืนนี่พี่น้องน้องก็บ่ได้กิน <laughs> เลยจะมา พาน้องๆมาตั้งชื่อ นอนบ่ยอมลุกพี่น้องนี่สมาชิกใหม่ ออกมาครับเมื่อคืนนี่บ่ได้กินฮอดน้อง จักออกตอนใด
มาเอามันลุก
ครับไป
เอา นะ
ตั้งชื่อว่าจังไดนี่ตั้งชื่อมาจังได
บุญมี
ตั้งชื่อว่าบุญมีว่าท่านท้าวบุญมีอ่ะเอาพอจะมันลุกจะไปดู
อ่าได้เลยเอามันลุกเนาะ
โซ่หุ่นหน่อยโซ่หุ่นหน่อย ท้าวบุญมีโซ่หุ่น
บุญมี
อ้าว
โอ้โห จะจะ ไม่ ห่วยห่วย
เฮ้ย เดี๋ยวยืนก่อน
อย่าหลมทับเด้อ
ยกโปมันแน่
ให้มันจะหลมทับเขา
ตั้งชื่อว่าท้าวบุญมีว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ท้าวบุญมีอ้าวท้าวบุญมี
นี่มา
อืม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 เพิ่งหัดยางหัดยางบ่ทันได้ อ่ะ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  ท้าวบุญมีย่างเป็นนะบ่ มึงมึงหำเพิ่น <laughs> ออกเมื่อคืนนี่พี่น้อง จะออกตอนไหนมาพ้อตอนตีสาม บ่ได้กินฮอดน้องจะออกตอนไหนบ่
อย่าไปก่อนนะ
เดี๋ยวอุ้มดู กอดท้าวบุญมีมึงดู หมูปิ้งตั้งชื่อให้ท้าวบุญมีว่าซั่น
อย่าล้ม
หมูปิ้งตั้งชื่อให้ท้าวบุญมี
จับไว้ดีๆเดี๋ยวน้องล้ม ยมนวลอะไรนะ ค่อยๆลง
ยางบ่ทันแข็งพี่น้อง กินหยังบ่ทันเป็นยืนก็บ่ทันอยู่ <laughs> ได้จับไปเอา
ยืนกันล่ม
มานานแข็งแท้ น่ะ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 โยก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 ถ้ามันมีโยกเอ้าเอ้ามาเดินได้แล้วพี่น้องเดินได้แล้ว อ้าว
จะออกไปข้างนอกไปหาแม่มัน
อย่าออกไป
อย่าออกไปเด้
อืม
มันกล่อง
ถ่ายรูปถ่ายความรอหน่อยถ่ายรูป
มัน
ความรอความรอ บอกมันยิ้มเนี่ย
ยิ้ม
ยิ้มเอาความรอออกมาใหม่สมใหม่ <laughs> อ้าวต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้อง เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องหนึ่งโตเป็นสี่โตได้แบบนี้ มีอีกสี่โตแล้วพี่น้อง
ที่จริงมีหาโตตายแฟนไปตัวนึง
อ่า อ่า เอาเอาไว้ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้องคนนะ
สวัสดีค่ะ ป้าถุงที่หนังแข็ง